วันนี้ก็มีฟุตบอลไทยลีกที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วคู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานะครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ เป็นคู่ระหว่าง ทรูแบงคอกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับ BG ปทุมนั่นเองครับ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเกมล่าสุดที่พบกันมานะครับก็เป็นทรูแบงคอกนี่แหละครับที่เอาชนะ BG ปทุมไปได้1-0นั่นเองครับสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างทรูแบงคอกเองวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บครับวันนี้ก็จะนำมาด้วยปกเกล้าอนันต์นะครับลุงรัตน์ภูมิจันทึกนะครับแล้วก็วันเดอร์หลุยนะครับทำเกมตรงกลางนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่าง BG ปทุมเองนะครับวันนี้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับน่าจะส่งชุดใหญ่ลงทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้ครับก็จะนำมาด้วยธีรศิลป์แดงดานะครับแล้วก็ชาววัดวิรชาติเนาะนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับช่วงหลังๆนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทรูแบงคอกเอง5เกมในลีกพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง4นะครับแล้วก็เสมอไป1เกมส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่าง BG ปทุมเองก็ทำผลงานได้อย่างค่อนข้างดีนะครับใน5เกมหลังในลีกก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับแต่เกมล่าสุดแพ้ให้กับอุลซานฮุนไดมานะครับในAFC Champions League นะครับ ก็กับกำแพงที่เปิดมาในวันนี้นะครับยังมองให้ ทรูแบงคอกนะครับเป็นต่อที่ปอปาตากลมนะครับศักยภาพทีมของทั้งคู่นะครับไม่ได้ต่างกันนะครับเกรดนักเตะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเจอกันเมื่อไหร่สู้กันสนุกนะครับวันนี้ผมมองว่า BG ปทุมบุกมาไม่แพ้แบงคอกเป็นอย่างน้อยนะครับก็ขอให้มองไปที่ BG ปทุมแล้วกันวันนี้ไม่น่าบุกมาแพ้ทรูแบงคอกนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับ